บ้านศาลาดินเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน และก็เป็นหมู่บ้านที่มีความมั่นคงทางการเกษตร ก่อนที่จะร่วมกับโครงการอุดมสุขเนี่ยเจอปัญหาตั้งแต่น้ำท่วม ขยะในคูคลอง ลูกหลานทิ้งถิ่น และก็ปัญหาน้ำเน่าเสีย เราจึงได้ร่วมมือกับธกส.ระยะแรกก็คือทำเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และวางแผนในเรื่องหลักเศรษฐศาสตร์ โดยการทำยังไงก็ได้ให้ลูกหลานคืนถิ่นนะครับ ก็เริ่มจากฟื้นธรรมชาติ นำขยะในคูคลองขึ้นมาสร้างโอกาส สร้างงานสร้างรายได้ชุมชน แล้วก็รวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยการรวมเอาภูมิปัญญาทั้งหมดนะมาร้อยเรียงกันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร หลังจากทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยก็สร้างตลาดแล้วก็ร่วมกับธนาคารธกสเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้จนถึงขั้นอยู่ดีมีสุขนะครับ แล้วก็มาเข้าหมู่บ้านโครงการอุดมสุข
หมู่บ้านศาลาดินของเรานะคะ ก็มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้โดยจัดแปลงของตัวเองที่มีอยู่นะคะเริ่มแรกเลยประสบความสำเร็จประมาณ 15 ครัวเรือน ต่อมาก็ขยายออกสู่หมู่บ้าน ก็ทำให้ชาวบ้านของเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ดีกินดี มีความสุข เรามีการประชาคมทุกเดือนวางแผนร่วมกันในพัฒนาหมู่บ้านด้านต่างๆ เราก็มีการทำ MOU ร่วมกับทั้งตำบลทำเป็นแผนขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างติดป้ายของหมู่บ้านที่เป็นกติกาของชุมชนไว้ปากทาง เมื่อคนเข้ามาก็จะได้รู้ว่าชุมชนของเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร แล้วเราก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการมีการจัดทำแผนชุมชน มีรายหมู่บ้านนะคะ ก็จะลงแผนชุมชน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วย กลุ่มทางการเงิน 1 กองทุนหมู่บ้าน 2 กองทุนโครงการกขคจ เป็นกองทุนสำหรับให้ชุมชนยืมไปใช้ไปลงทุนค่ะ ก็จะมีการส่งเงินแล้วก็เก็บเงินออมกันนะคะ ทุกวันที่ 5 ของเดือน 180 ครัวเรือนนะคะ ที่ออมเงินก็ประมาณ 90% ของหมู่บ้าน บัญชีครัวเรือนของเราเนี่ยนะคะ เรามีการทำตอนนี้ก็ประมาณ 80% ค่ะสำหรับที่ทำอยู่ในหมู่บ้านเรานะคะ สวัสดิการของกลุ่ม ถ้าหากว่าเป็นกองทุนแม่ เราก็จะไปดูแลเรื่องปัญหาเรื่องยาเสพติด
แล้วรับซื้อผักตบชวาเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนมาหมุนเวียนเริ่มแรกเลยก็กู้ธกส.มารับซื้อก่อนรอบแรกแต่ถ้าคิดให้จบเราจะต้องมีการทำให้เกิดรายได้เราจึงมีการคิดทำดินพร้อมปลูกขายลูกละ10 บาทคนที่มาทำดินให้เราได้ค่าแรงลูกละ2 บาทแล้วเงินที่เหลือก็จะเป็นการซื้อแกบซื้อดิน มีเงินปันผลเข้ากลุ่มเพื่อรับซื้อผักตบชวาอีก2 บาทที่เหลือก็จะเป็นเงินหมุนเวียนในการสาธารณประโยชน์ค่ะเราเก็บผักตบชวาได้เยอะเราก็ทำให้ครบวงจรในการเอาผักตบชวาเศษสิ่งที่เราต้องกำจัดทุกวันแต่ให้เกิดมูลค่าโดยการมาทำ gasifier นะคะเราจะมีการทำ gasifier ส่งต่อมายันเตาเผา มีขยะที่มันไม่มีมูลค่า เราก็จะมาอัดใส่ถังเพื่อสกัดออกมาเป็นน้ำมันเพื่อไปใช้กับเครื่องตัดหญ้า เราทำร่วมกับทางมหาลัย เช่น วว ราชภัฏ ม.เกษตร กระทรวงวิทย์ ตอนนี้ที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อครบวงจรในลักษณะบำบัดน้ำเสีย ขยะมูลฝอยในตลาด ทำเพื่อให้ไม่มีของที่เสียทุกอย่าง มันมีแต่ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนเข้ามาใช้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรมหาสวัสดิ์เนี่ยทำธุรกิจแปรรูปข้าวตังจากข้าวเกวียนละ 8,000 เป็น 800,000 แล้วเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยมาทำการแปรรูปทำกล้วยตากกล้วยปิ้งเนี่ยจากไร่ละ10,000 กว่าบาทนะครับเป็นไร่ละเกือบ 200,000 บาทนะครับ
จะเริ่มลำคำกรอน สุนทรการ เชิญฟังสารชมครอง คันลองสาย ชื่อมหาสวัสดี
เมื่อปี 2554 น้ำท่วม คือที่บ้านเนี่ยชั้น 1 เป็นศูนย์เลยค่ะ ต้นมะพร้าวยังตายเลยค่ะ พอต้นไม้ตายหมดคุณพ่อก็เลยปลูกให้1ต้นฟักข้าว ท่านได้มาจากเพื่อน พอลูกมันออก แล้วน้องสาวบอกว่าเฮ้ยพี่มันทำน้ำกินได้ แล้วก็ search ในเน็ต แล้วก็ลองทำน้ำดู พี่ทำน้ำขายประมาณ2ปี ระหว่างนั้นก็ยังหาอาจารย์มาสอนแปรรูปนะคะ ก็ยังไม่ได้จนอาจารย์มหิดลเข้ามา แล้วก็ติดต่อเรียกในวังจิรดาเข้ามาสอนแปรรูปให้ที่คุณเห็นเนี่ยค่ะ พอสอนแปรรูปเสร็จปี 2558 เราก็มีสินค้าครบแล้ว การจำหน่ายสินค้าของเรานะคะ มาจำหน่ายที่กลุ่มของเรา แล้วก็ตอนนี้มีขายทางเพจ เพราะเรามีเพจบ้านฟักข้าวบายคณิษฐาค่ะ ก็มีลูกค้าเปิดเข้ามาในเพจแล้วก็ยังสั่ง ผ่านเพจยังมีอยู่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่เคยมาเที่ยวก็โทรมาสั่งค่ะ โดยตรงแล้วก็ส่งขนส่งยังมีอยู่ค่ะ อาจารย์มหิดลแต่งกลอนฟักข้าว แต่งกลอนของมหาสวัสดิ์ให้ คุณแม่ก็เป็นหมอฝันนาค เป็นปราชญ์ชาวบ้าน แม่ก็เลยเอามาจับใส่ทำนองร้องเป็นแหล่ เป็นการต่อยอดภูมิปัญญาชาวบ้านแบบเป็นเสน่ห์ของกลุ่มเราอะว่าถ้ามาบ้านเราก็จะได้ฟังแหล่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จิดาพรมาเมืองบนค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ามินนะคะ อันนี้จะเป็นคุณป้านะคะ คุณป้าประภัยสวัสดิ์โตค่ะ คุณป้าจะเป็นเจ้าของตรงนี้นะคะ แล้วก็มินเป็นคนสืบทอดต่อนะคะ คุณป้าค่ะจะทำเกี่ยวกับนาบัว เก็บดอกบัวนะคะ แล้วก็ส่งออกตลาดปากคลองอย่างเดียว แล้วก็ทำการท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่ง การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีมานานแล้ว ส่วนมินนะคะกลับมาปรับปรุงแล้วก็รับสานต่อจากคุณป้านะคะ ก็เลยมาแปรผลิตภัณฑ์นะคะ จากบัวเป็นชาเกสรดอกบัวค่ะนำรากบัวไหลบัวนะคะ มาทำกับข้าวแล้วก็คอยต้อนรับลูกค้าค่ะ
แล้วเราก็ยังมาทำในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยการทำโรงเรือนอัจฉริยะปลูกสมุนไพรเพื่อรักษาตั้งแต่โรคไมเกรนโรคแก้ปวดต่างๆก็คือโดยการใช้โรงเรือนอัจฉริยะเนี่ยระบบไบโอฟิล์มเนี่ยใช้ robot หรือว่าควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดทั้งโรงเรือนเป็นโรงเรือนอัจฉริยะปลูกกัญชาทางการแพทย์แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์จากกัญชาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมาแปรรูปเพื่อรักษาตัวเองตั้งแต่นวดสปาแล้วก็ผิวพรรณเป็นการรวบรวมเอาวิสาหกิจชุมชนทั้งหมดเนี่ยมาสร้างด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมา นำพาไปสู่การสร้างรายได้ของในชุมชน และอีกนวัตกรรมหนึ่งก็เป็นรถหยอดข้าว ใช้รถหยอดข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมี วิสาหกิจชุมชนนากล้วยไม้ ซึ่ง เป็นกลุ่มเพาะปลูกกล้วยไม้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือการไปพายเรือเล่นในนาบัว ผมบอกเลยว่าเป็นความสุขของคนที่มาเที่ยว โดยมีคนรุ่นใหม่ ซึ่งมาทำคาเฟ่นาบัวเนี่ยรองรับ คนที่มาเยือนบ้านศาลาดินตลอดเวลา ผมบอกเลยว่าถ้ามาแล้วเนี่ยท่านจะมีความสุขมาก มีเรือนมหาสวัสดีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ ซึ่งรวบรวมศิลปวัฒนธรรมของภาคกลางไว้ทั้งหมด และอีกจุดหนึ่งก็วัดสุวรรณาราม ตักบาตรท้องน้ำแล้วก็แห่พระป่าทางน้ำเป็นกิจกรรมที่ร้อยเรียงสร้างให้คนมาเที่ยวนะครับแล้วเมื่อคนมาเที่ยวก็เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่ม การค้าขายผ่านออนไลน์เนี่ยแพลตฟอร์มสร้างคอนเทนต์ต่างๆ ดูในเรื่องการสั่งสินค้าส่งสินค้าเนี่ยเราก็ได้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำเรื่องการขายออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ เรามีการเชื่อมโยงหน่วยงานภาคีทั้งภายในและภายนอกเราก็มีหน่วยงานหลักก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกส.มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยราชภัฏและก็มหาวิทยาลัยราชมงคลเกษตร และพระนำชน และก็พาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับมีมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับ support เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลและสอนการนำศาสตร์พระราชามาพัฒนาแก้ไขพึ่งพาตนเองสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนเนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่วยในเรื่องราวของการแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ
และนี่คือความห่วงใย จากฉันเสมอ